เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีชีวิตอยู่มาจนถึง ท่อนหลังของปีนี้แล้วนะครับหลายคนลืมไปว่านี่เราเข้าสู่ช่วงท้ายของปีนี้แล้วนะครับเดือนกรกฎาคม เลยครึ่งปีมาแล้ววันเวลานี่มันเขาเรียกไม่ใช่เดินไวอย่างเดียวมันบินไวด้วยนะครับ แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราก็ยังมีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันอยู่ แล้วก็เป็นเดือนที่พิเศษมากสำหรับเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะว่ามีคนนั่งคำนวณว่าเดือนนี้ ในปฏิทินของประเทศไทยเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะที่สุด <laughs> ฉะนั้นใครเตรียมตัวจะเที่ยวจะไปไหนก็เดือนนี้แหละก็บอกเข้าทางเลยนะครับนับรวมกันทั้งวันหยุดปกติแล้ววันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรวมกันประมาณ15วันด้วยกันเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับนั้นเยอะมาก ก็หวังว่าท่านจะไปเที่ยวด้วยความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราขอบคุณพระเจ้านะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนพิเศษอีกครั้งหนึ่ง เราได้เข้าสู่เดือนใหม่และเราก็ได้เข้าสู่การศึกษาพระคำของพระเจ้าในตอนใหม่ชุดใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้คือวันที่3กรกฎาคม และวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ถ้าหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับคือวันที่4กรกฎาคมหรือ 4th of July นะครับสำหรับอเมริกันชนหรือคนอเมริกันเนี่ยถือว่าวันพรุ่งนี้ เป็นวันพิเศษมาก นะครับก็คือวันชาติอเมริกานั่นเองนะครับที่เขาเรียกว่าวัน 4th of July หรือ Independence Day นั่นเองนะครับซึ่งเริ่มต้นขึ้นในฤดูร้อนปีคริสตศักราช 1776 นะครับ ทีนี้หลายคนก็ถามว่าอะไรคือสาระสำคัญของวันชาติของคนอเมริกัน หรืออะไรคือวันที่เป็นสาระสำคัญของ 4th of July หรือ July หรือกรกฎาคมวันที่4เนี่ยนะครับ ที่เขาฉลองเอิกเกริกใหญ่โตเหลือเกินเนี่ยนะครับ ที่จริงสาระสำคัญมีอยู่นิดเดียว สาระสำคัญของวันชาติหรือวัน Independence Day คือ Freedom ครับ เสรีภาพ คือสิ่งเดียว นะครับเพราะว่าวัน Independence Day นี่เป็นวันประกาศอิสรภาพของ สหรัฐอเมริกาจากการตกเป็นเมืองขึ้นของสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับในปี 1776 ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่า freedom หรือเสรีภาพอิสรภาพที่เป็นสาระสำคัญของวันชาติเนี่ย ตรงกับคำคำหนึ่งที่ตอนนี้ในฮิตมากนะครับถ้าเราดูในโซเชียลอ่านในข่าวเราจะเห็นคำคำนี้คือคำว่า ปลดล็อก เป็นคำที่เราเรียกว่าเป็นการปลดล็อกนั่นเอง หมายความว่า คนอเมริกันยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอยู่ภายใต้ล็อกอยู่ภายใต้โซ่ตรวนอยู่ภายใต้การปกครองของอำนาจอีกอำนาจหนึ่งอยู่มาวันหนึ่งก็ได้รับเสรีภาพรับอิสรภาพขึ้นมาคือที่เราเรียกกันว่าได้รับการปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการออกจากสิ่งที่ครอบงำเขาอยู่นั่นเอง ฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนใหม่ การปลดล็อกจึงเป็นสาระสำคัญของคำเทศนาชุดใหม่ที่เราจะนำเสนอในเดือนกรกฎาคม เพราะเราเชื่อว่าเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแห่งอิสรภาพเป็นเดือนแห่งการปลดล็อกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลดล็อกตัวเราเองออกจากพันธนาการและสิ่งจองจำต่างๆในชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับ สาระสำคัญของการเทศนาในเดือนนี้จึงเป็นพูดถึงการปลดล็อกตัวเองหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า unlock your life ที่ผมแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าปลดพันธนาการผูกติดสู่ชีวิตที่ดีกว่า ปลดพันธนาการผูกติดสู่ชีวิตที่ดีกว่านี่คือชุดคำเทศนาชุดใหม่ที่เราจะใช้เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะของเดือนกรกฎาคมที่เราเรียกว่าเป็นเดือนแห่งเสรีภาพเดือนแห่งการประกาศอิสรภาพเราจะมาร่วมกันปลดล็อกปลดพันธนาการที่ผูกติดชีวิตของเราเพื่อก้าวสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือชีวิตที่ดีกว่านั่นเองนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้น การศึกษาคำเทศนาชุดนี้จากกรณีศึกษาแรกที่ปรากฏอยู่ในหนังสือลูกาด้วยกันนะครับ หนังสือลูกาเนี่ยได้มีการพูดถึง เป็นกรณีศึกษาเราจะศึกษาด้วยกันแล้วก็นำเอาเหตุการณ์ในเรื่องนั้นมาศึกษาด้วยกันในหนังสือลูกาเป็นกรณีศึกษาที่มาจากลูกาบทที่15ข้อ11ถึง32หลายคนอาจจะเคยอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือเป็น คำสอนของพระเยซูที่พูดเป็นในเชิงคำอุปมาที่เราเรียกคำอุปมานี้ว่าคำอุปมาเรื่องบุตรน้อยหลงหายนั่นเอง ผมเชื่อว่าพี่น้องคริสเตียนส่วนใหญ่เนี่ยเคยอ่านแล้ว อ่านรู้ว่า อุปมาเรื่องนี้เริ่มต้นยังไง แล้วก็ดำเนินไปยังไง และก็จบยังไงใช่ไหมครับ ใครบ้างที่เป็นตัวละครสำคัญในอุปมาเรื่องนี้ผมเชื่อว่าคริสเตียนเนี่ยนะครับ ต่อให้เป็นคริสเตียนไม่นานแต่จะคุ้นเคยกับเรื่องที่เกิดขึ้นในลูกาบทที่15ข้อ11ถึง32แต่ถ้าพี่น้องยังไม่คุ้นเคยก็สามารถไปอ่านด้วยตัวเองได้ซึ่งผมจะไม่อ่านเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราคุ้นอยู่แล้วแต่ว่าผมจะเอากรณีศึกษาเรื่องนี้มาดึงเป็นบทเรียนให้เราทราบว่า ถ้าเราพูดถึงการปลดล็อกหรือปลดพันธนาการผูกติดสู่ชีวิตที่ดีกว่าเนี่ยเราจะมาศึกษาด้วยกันว่าในเรื่องราวเรื่องนี้ เขาปลดล็อกจากอะไร คำถามอยู่ตรงนี้หรือพูดง่ายๆคือว่าอะไรคือพันธนาการที่ผูกติดชีวิตของตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้ ผมเชื่อว่ามุมนี้หลายท่านอาจจะยังไม่เคยศึกษายังไม่เคยคิดว่าอุปมาเรื่องบุตรน้อยหลงหายเนี่ยมันมีการพูดถึงการปลดล็อกด้วยเหรอมีครับแล้วเราจะมาศึกษาด้วยกันโดยตั้งโจทย์ว่าเราปลดล็อกจากอะไรหรืออะไรคือพันธนาการที่ผูกติดชีวิตของผู้คนที่อยู่ในเรื่องบุตรน้อยหลงหายนี้เราจะศึกษาด้วยกันนะครับ คำตอบอยู่ที่นี่ครับ ตัวละครในเรื่องนี้ ต้องหรือปลดล็อกตัวเองออกจาก3โซ่ตรวนด้วยกัน ในเรื่องราวของอุปมาที่ว่าด้วยบุตรน้อยหลงหายนี้มันมี สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นโซ่ตรวนเป็นพันธนาการอยู่3โซ่ตรวนด้วยกันที่คนเหล่านี้จะต้องปลดล็อกตัวเองออกมา เราจะศึกษาไปทีละข้อด้วยกันนะครับว่าโซ่ตรวนทั้ง3นี่มีอะไรบ้างเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปในโซ่ตรวนที่1เลย โซ่ตรวนแรก ที่เราอ่านและเราเห็นจากเรื่องราวในเรื่องอุปมาเรื่องบุตรน้อยหลงหายที่คนเหล่านี้จะต้องปลดล็อกตัวเองหรือปลดพันธนาการตัวเองออกมาให้พ้นจากโซ่ตรวนนั้นก็คือโซ่ตรวนแห่งความอยาก สันนิษฐานว่าพวกเราอ่านมาแล้ว นะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงโซ่ตรวนแห่งความอยากคือโซ่ตรวนแรกหรือพันธนาการแรกที่ ครอบงำชีวิตของคนคนนี้อยู่ เรามาดูข้อพระคัมภีร์ด้วยกันในข้อที่12 13ในข้อ12 13ได้พูดถึงลูกชายคนเล็ก ถ้าเราจำได้ ลูกชายคนเล็กมาหาพ่อ นะครับมาหาพ่อแล้วบอกว่าขอแบ่งสมบัติจากพ่อ ในพระคัมภีร์2ข้อเนี่ยได้พูดถึงความอยากอยู่3อย่างด้วยกัน ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ดีๆนะครับข้อที่2ลูกชายคนเล็กอยากได้ทรัพย์สมบัติ อยากได้นะครับอยากได้ส่วนที่เป็นของเขา อันที่2อย่างที่2คือ ได้ทรัพย์สมบัติแล้วอยากไป เที่ยวเมืองไกล อยากไปหาประสบการณ์ และอันที่3ที่เป็นความอยากก็คืออยากลองใช้ชีวิตที่ไม่มีพ่ออยากลองใช้ชีวิตแบบอิสระอยากลองใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมันจะเป็นยังไง เราเรียกโซ่ตรวนอันนี้ว่าเป็นโซ่ตรวนแห่งความอยาก เป็นโซ่ตรวนที่ครอบงำหรือจองจำชีวิตของบุตรน้อยคนนี้เอาไว้ ที่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เราสังเกตว่าคำว่าความอยากเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นความจำเป็น ในภาษาอังกฤษมีคำอยู่สองคำนะครับผมอยากพี่น้องดูคำแรกคือคำว่า need need เนี่ยเป็นความจำเป็น เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องมีที่มัสโลบอกว่าเป็น basic human needs เป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ต้องมี อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมี ไม่ถือว่าเป็นโซ่ตรวนแต่เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องมีเพื่อจะมีชีวิตอยู่ได้ แต่ว่ามันมีอีกอันหนึ่งในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่าเป็น wants wants เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เป็นภาษาไทยแปลง่ายๆคือความอยากอะ มันเป็นอะไรที่เกินเลยกว่าความต้องการขั้นพื้นฐาน นะครับ ถ้าเรามีปัจจัย4เราก็อยากมีปัจจัย5เราอยากมีปัจจัย6อยากมีปัจจัย7อันนี้คือเราเรียกว่าเป็นความอยาก และสิ่งนี้เนี่ยนะครับถ้าปราศจากการควบคุมแล้วความอยากเหล่านี้สามารถที่จะกลายเป็นอะไรรู้ไหมครับเป็นโซ่ตรวนหรือพันธนาการที่ผูกหรือจองจำชีวิตของเราได้ จนทำให้เรากลายเป็นทาส จนทำให้เรากลายเป็นทาส พี่น้องทั้งหลายเราเห็นมากมายในปัจจุบัน หลายคนบอกว่าโอ้ยเราเป็นคนไทย เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร เราเป็นอิสระเราชื่อไทยแปลว่าเสรีภาพอิสรภาพ แต่ในความเป็นจริงมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวก็คือเราเป็นทาสของบางสิ่งบางอย่าง จริงไม่จริงเราเป็นทาสของบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทาสของสิ่งที่เราเรียกว่าความอยาก เราอยากมีอยากได้อยากเป็นอยากไปอยากลองเหมือนกับบุตรน้อยคนนั้นอ่ะ และความอยากนี้ถ้าเกิดไม่มีการควบคุม มันเกิดอะไรขึ้นเลยไหมครับมันจะกลายเป็นโซ่ตรวน ที่ครอบงำจองจำชีวิตของเราได้ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหามากมายตามมา เช่นปัญหาส่วนตัว ปัญหาครอบครัว ปัญหาสังคมเยอะแยะ วันนี้เราเปิดทีวีมาปุ๊บเราเห็นข่าวอะไรครับหนี้นอกระบบ ทำไมคนเป็นหนี้นอกระบบ เพราะมันอยากมีอ่ะ มันอยากได้เห็นชาวบ้านเขาซื้อรถก็อยากมีรถแต่มันไม่มีรายได้พอไปไหนไปกู้แบงค์ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหลักทรัพย์ก็ต้องไปเอานอกระบบมันอยากมี call center เนี่ยที่กำลังดังๆเนี่ยอะไรรู้ไหมครับเหตุผลหนึ่งไม่อยากรวยอ่ะ นะครับหลอกไปเรื่อยหลอกไปเรื่อยๆสัก100 คนถ้าเกิดมีหนึ่งคนหลงเข้ามาเมื่อไหร่โอ้โหวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นความอยากความอยากได้อยากมีอยากเป็น แม้วันก่อนดูคนติดการพนัน เป็นข่าวนะครับเห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คนหนึ่งเนี่ยที่ปทุมธานีนี่เอง ขอลางาน ไปทำธุระ ธุระของเธอก็คือ ไปปล้นร้านทอง <laughs> ใส่ชุดเรียบร้อยเอาปืนราชการไป ปล้นร้านทองในวันขอลาหยุดเนี่ยนะครับลาหยุดราชการ เพราะถามทำไมทำ อายุ58แล้วเดี๋ยวเกษียณอีก2 ปี ถูกไล่ออกก่อนอันดับแรกตอนนี้แล้วติดคุกแล้ว เป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เอง ถูกไล่จากราชการแล้วไปติดคุกด้วย เหตุผลเพราะว่า รายได้ไม่พอกับรายจ่าย ติดการพนัน มีรายจ่ายเยอะ เห็นไหมครับเป็นความอยากเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหามากมายการจี้ปล้นการฆ่ากันสารพัดล้วนแล้วเกิดจากความอยาก ฉะนั้นโซ่ตรวนแรก ที่ครอบงำที่จองจำชีวิตของผู้คนในปัจจุบันจึงเป็นเรื่องความอยากครับ ฉะนั้นในเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการประกาศอิสรภาพในเดือนนี้ก็เป็นการแห่งการพูดถึงการเป็นไทยการปลดล็อก ผมจึงอยากท้าทายเชิญชวนว่าให้เรามาปลดล็อกตัวเราเองให้พ้นจากสิ่งจองจำตัวนี้ ให้พ้นจากโซ่ตรวนตัวนี้ที่เราเรียกว่าเป็นพันธนาการที่ผูกชีวิตของเราเอาไว้เพื่อเราจะสามารถมีชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง อย่าคิดว่าคริสเตียนไม่มีความอยากนะครับอย่าคิดว่าคนมีพระเจ้าไม่มีความอยากหลายครั้งเราก็ตกเป็นทาสของโซ่ตรวนเหล่านี้เช่นเดียวกัน เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากอะไรสารพัดมีเหมือนกัน ถ้าความอยากเหล่านี้ไม่มีการควบคุม ในที่สุดความบาปเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ผูกพันจองจำชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันนะครับนั้นเราเห็นสิ่งแรกที่เราเรียกว่าเป็นโซ่ตรวนเป็นพันธนาการที่ ตัวละครในเรื่องบุตรน้อยหลงหายนี้จะต้องปลดปล่อยตัวเองหรือปลดล็อกตัวเองได้ก็คือโซ่ตรวนของความอยาก นะครับ โซ่ตรวนที่สองที่เราเห็นจากเรื่องนี้ก็คือ เป็นโซ่ตรวนของความย่าม บางคนบอกตกใจว่าความย่ามเนี่ยเป็นภาษาไทยด้วยเหรอ ความย่ามอยู่ในข้อที่13ตอนสุดท้าย ความย่ามนี่แปลว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษเรียกอันนี้ว่า ใช้คำว่า gloat G L O A T ความย่ามหมายถึงความย่ามใจภาษาอังกฤษแปลคำนี้ว่าความย่ามใจความย่ามใจแปลว่าอะไร แปลว่าอาการเหิมเกริม ความชะล่าใจ การขาดการยับยั้งชั่งใจ นี่นะครับคือความหมายของคำว่าความย่าม บุตรน้อยคนนี้เนี่ยนะครับเกิดความย่ามใจเพราะอะไรครับ เพราะว่าพระคัมภีร์ในข้อที่13บอกว่า หลังจากที่เขาได้รับเงินจากคุณพ่อรับทรัพย์สินส่วนของเขาจากนั้นแล้วเขาก็ไปทำอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าเขาก็ไปผลาญทรัพย์ของตน ผลาญทรัพย์ก็คือไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายสัมมเรเทเมา นะครับ และการเป็นนักเลง บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคำว่าย่ามใจเนี่ยแปลว่าอะไร ย่ามใจมันเป็นอาการของคนอย่างหนึ่งครับก็คือว่าเมื่อเขามีบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาเกิดความเหิมเกริมความขาดความยับยั้งชั่งใจยกตัวอย่างของการย่ามใจ อย่างเช่นคนสักลายวันก่อนผมฟังข่าวสักลายมาแล้วคิดว่าตัวเองเหนียว ก็เลยบอกให้เพื่อนสักตัวเอง เอามีดฟันตัวเอง โอ้โหเข้าโรงพยาบาลนะหัวแหวะเลยครับ บางคนออกสักลายมาแล้วมันเขาเรียกมันย่ามใจมันเหิมเกริมมันเขาเรียกมันชะล่าใจ ไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บ โดนซะไปฉับหนึ่งนะครับ หรือบางคน พอใส่เครื่องแบบบางอย่างเข้าไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย ทำอะไรก็ได้ เบ่งยังไงก็ได้ นะฮะนั่นเขาเรียกอาการย่ามใจที่โกรธที่เขาพูดถึงเนี่ย บุตรน้อยคนนี้ก็เหมือนกันครับ พอได้เงินมาจากพ่อได้ทรัพย์สินส่วนมรดกที่พ่อแบ่งให้เกิดอาการย่ามใจเหมือนกันเพราะอะไรครับพอมีตังค์แล้วก็เกิดรู้สึกเหิมเกริม พอมีตังค์แล้วรู้สึกหน้าใหญ่มือหนัก กลายเป็นเสี่ย ก็เรียกอะไรนะสายเปย์ เปย์ยันเลยใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยสำเรเทเมา แล้วหนักกว่านั้นคือทำตัวเป็นแก๊งสเตอร์ด้วยเป็นนักเลง เฮ้ย ทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ไม่เกรงกลัวไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บเพราะอะไรครับเพราะรู้สึกย่ามใจไง มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ครอบงำชีวิตเรา มันเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ครอบงำชีวิตเราเพราะเราได้บางสิ่งบางอย่างเพราะเรามีบางสิ่งบางอย่างปั๊บเรารู้สึกย่ามใจความรู้สึกย่ามใจเนี่ยนะครับมันกลายเป็นโซ่ตรวนได้ มันกลายเป็นพันธนาการได้ มีคนหนึ่งพูดน่าสนใจเขาบอกว่าเราขอบคุณพระเจ้าครับที่ผมไม่ถูกลอตเตอรี่ บอกทำไมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ถูกลอตเตอรี่ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าผมมีเงิน6 ล้านขึ้นมาวันหนึ่งเนี่ยผมจะไม่เหมือนเดิม อันนี้เรื่องจริงนะครับ หลายครั้งพระเจ้าไม่ให้เรารวยมากเนี่ยเพราะรู้ว่าไอ้เนี่ย พอมีอะไรสักอย่างแล้วมันจะเหมือนบุตรน้อยคนนี้ มันจะถูกโซ่ตรวนตัวนี้ครอบงำ จะเกิดความฮึกเหิมย่ามใจ นะครับไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บไม่กลัวไม่คิดว่าตัวเองจะ คือ ทำทุกสิ่งทุกอย่างพูดง่ายๆจนกระทั่ง ในข้อ14เกิดอะไรขึ้นครับ ข้อ14ของลูกาบทที่15บอกว่าเขาก็หมดสิ้นเนื้อประดาตัว ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสำเร็จเทเมาเปทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ใช้ชีวิตแบบเหิมเกริมย่ามใจ จนในที่สุด พระคัมภีร์บอกว่าข้อ14นะครับเขาก็หมดสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะว่าและขณะนั้นก็เดียวกันก็เกิดกันดารอาหารรุนแรงในเมืองนั้นด้วย และเขาเกิดการขาดแคลน ไม่มีข้าวกิน จากคนที่กระเป๋าตุง จากคนที่มีเงินเต็มมือเต็มเท้าเต็มกระเป๋า วันนี้ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว แล้วมีหนำซ้ำพระคัมภีร์บอกว่าเขาสิ้นเนื้อประดาตัวและเหมือนผีซ้ำด้ามพลอย เกิดกันดารอาหารใหญ่ เกิดการขาดแคลนอาหาร ไม่มีอาหารกินจนพระคัมภีร์บอกว่าเขาจะต้องไปเลี้ยงหมูเพื่อจะแย่งอาหารหมูกิน เราเรียกอันนี้ว่าเป็น ปลายทาง ของความย่ามใจ พี่น้องทั้งหลายในปัจจุบันนี้เนี่ยทุกคนใช้ชีวิตแบบบุตรน้อยคนนี้จริงๆคนมากมายใช้ชีวิตแบบนี้ครับ มีความย่ามใจ มีความเหิมเกริมชะล่าใจ หลายคนขาดความยับยั้งชั่งใจ ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยสายเปย์เป็นนักเลงหัวไม้ไม่กลัวใครไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตาย พูดง่ายๆดูไม่กลัวสิ่งใดเลย จนกระทั่งปุ้มเกิดอะไรขึ้นครับข้อ14 <laughs> ข้อ14เกิดอะไรขึ้น กระเป๋าแห้งแล้วครับเงินหมด เกิดกันดารอาหารไม่มีอาหารกินเกิดการขาดแคลนในเมืองผมไม่ทราบมันเกิดโควิดด้วยหรือเปล่าตอนนั้นไม่บอกพระคัมภีร์ไม่บอก แต่อยู่ในสภาวะที่เราเรียกว่า ไม่มีทางไป แต่เราขอบคุณพระเจ้า ที่บุตรน้อยคนนี้ เขายังคิดถึงพ่ออยู่ เขายังรู้ว่าโอเค ยังสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไปแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเขากลับไปหาพ่อแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมาคิดด้วยกัน หลายครั้งเนี่ยเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ให้เราได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ ไม่ให้เรามีทุกอย่างที่เราอยากมีเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเกิดเรามีทุกอย่างที่เราอยากมีหรือได้ทุกอย่างที่เราอยากได้วันนี้เราอาจจะไม่รู้จักพระเจ้าก็ได้ หรือวันนี้เราอาจจะหันหลังให้กับพระเจ้าหรือไปทำอย่างอื่นที่เหมือนเด็กน้อยคนนี้ผลาญให้หมดสุรุ่ยสุร่ายให้หมดสำเรเทเมาให้หมดย่ามใจไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บ เพราะรู้สึกว่าเรามีเยอะ สิ่งเหล่านี้ความย่ามใจนี้สามารถเป็น พันธนาการชีวิตเราได้เป็นสิ่งที่จองจำเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดชีวิตเราได้ ฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งอิสรภาพเดือนแห่งเสรีภาพเดือนแห่งการประกาศถึงความเป็นเอกราช ผมอยากให้เราทั้งหลายได้ปลดล็อกตัวเองให้พ้นจากโซ่ตรวนอันที่สองนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉวยโอกาสเอาเดือนนี้ที่จะปลดล็อกตัวเองให้พ้นจากความรู้สึกย่ามใจความรู้สึกอยากที่เราอยากมี เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถเป็นโซ่ตรวนเป็นพันธนาการที่จองจำชีวิตของเราได้นะครับ พันธนาการที่3หรือโซ่ตรวนที่3ที่ตัวละครในเรื่องนี้ ได้สำแดงให้เราเห็นนะครับก็คือ นอกจากความอยากแล้ว นอกจากความย่ามใจแล้ว เรายังเห็นในเรื่องอุปมาบุตรน้อยหลงหายก็คือ มีความหยิ่งอยู่ในนั้นด้วย มีความหยิ่งอยู่ในนั้นด้วย ในข้อที่29 30ถ้าคนที่อ่านเรื่องอุปมาเรื่องนี้จะรู้ว่าเรื่องนี้จบยังไง ลูกชายบุตรน้อยคนนี้สำนึกตัวเองได้ใช่ไหมครับคิดถึงพ่อก็เลยกลับมาบ้าน เอ๊ะ สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือว่าพ่อเนี่ย รอลูกทุกวันให้กลับมาบ้านแทนที่พ่อจะโกรธลูกแทนที่พ่อจะโมโหลูก พ่อกลับยืนรอลูกทุกวัน พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพ่อเห็นลูกแต่ไกลก็รีบวิ่งเข้าไปกอดจูบลูกแล้วทำอะไรอีกครับลูกกำลังจะขอโทษโอ๊ยไม่ต้องขอโทษเลยลากลูกเข้ามาในบ้าน แต่งตัวให้ใหม่จัดงานเลี้ยงฆ่าวัวอ้วนพีพระคัมภีร์บอกนะครับ เป็นงานเลี้ยงขนาดใหญ่เลยแหละในครอบครัว จนพี่ชายกลับมาจากทุ่งนา ได้ยินเสียงคน สนุกเฮฮามีงานเลี้ยงกันเลยถามคนใช้ว่าเกิดอะไรขึ้น คนใช้บอกว่าน้องชายของพี่กลับมาพ่อก็เลยจัดงานเลี้ยงให้โอ้โหแค่นั้นแหละครับเกิดอะไรขึ้นครับในข้อ29ข้อ30ในข้อ29ข้อ30พี่ชาย โกรธมาก ไปต่อว่าพ่อ ต่อว่าไงผมจะอ่านให้ฟังจากพระคัมภีร์ฉบับแปลหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่า พ่อครับ ดูเอาเถอะ ผมรับใช้พ่อมาหลายปี ไม่เคยขัดคำสั่งพ่อเลย แต่พ่อยังเคยให้อะไรผมพ่อก็ยังไม่เคยให้อะไรผมด้วย นี่คือคำตอบว่าผมรับใช้พ่อมาหลายปี ไม่เคยขัดคำสั่งพูดง่ายๆคือผมรับใช้พ่ออย่างสัตย์ซื่อ แล้วก็ไม่เคยดื้อไม่เคยไม่เชื่อฟังเชื่อฟังเรียบร้อยดีและที่สำคัญผมเสียสละไม่เคยขออะไรจากพ่อเลย ประโยคสุดท้ายของข้อที่30พูดว่าไงครับ แต่กับไอ้ลูกล้างผลาญคนนี้ แต่กับไอ้ลูกสำมะเลเทเมาขาเปนักเลงหัวไม้คนนี้ พ่อกลับต้อนรับมันกลับมาฆ่าวัวอ้วนพีเลี้ยงดูมัน เกิดอะไรขึ้นครับ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นโซ่ตรวนอันที่3ที่มีหลายคนมีอาจจะรู้ตัวและไม่รู้ตัวนั่นคือโซ่ตรวนของความหยิ่ง ความหยิ่งที่ผมพูดถึงหมายถึงอะไรหมายถึงการยกตนข่มท่าน หมายถึงการเอาตัวเองไปเปรียบคนอื่นแล้วบอกว่าผมเป็นคนสัตย์ซื่อ ผมเป็นคนเชื่อฟัง ผมเป็นคนเสียสละ ผมดูแลพ่อทำงานให้พ่อไม่เคยคิดค่าจ้างทำงานให้แทบจะฟรีไม่เคยขอแม้กระทั่งแพะตัวหนึ่งมาเลี้ยงเพื่อน นะครับ ไม่เคยฝืนคำพูดพ่อไม่เคยขัดคำสั่งเชื่อฟังรับใช้ด้วยดีมาตลอด สัตย์ซื่อ แต่กับไอ้ลูกคนเนี้ยเห็นไหมครับมีการเปรียบเทียบแล้วกับไอ้ลูกคนเนี้ย พ่อกลับไป อะไรสารพัด อันนี้เราเรียกอันนี้ว่าเป็นโซ่ตรวน เป็นความหยิ่งยโสที่เกิดขึ้นในจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นลูกของพระเจ้า หลายครั้งเราใช้ชีวิตแบบนี้ เราตกอยู่ภายใต้พันธนาการอันนี้โดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นมันมีอยู่3อย่างที่เราเห็นในวันนี้ก็คือโซ่ตรวนเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นะครับ พรุ่งนี้วันที่4กรกฎาคม 4th of July เป็นวันฉลองครบรอบการประกาศอิสรภาพ ของคนอเมริกัน ในฐานะอะไรครับเสรีชน คนที่ถูกได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่วันนี้ผมอยากจะหนุนใจ ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งการปลดล็อกชีวิตของเราแต่ละคน เป็นวันแห่งการที่เราจะปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการเหล่านี้ที่เราพูดถึงทั้ง3อย่าง เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะมีชีวิตที่ดีกว่าและฟรีกว่า หลายคนอยู่ภายใต้โซ่ตรวนของความอยาก อยากไม่สิ้นสุด หลายคนอยู่ภายใต้โซ่ตรวนของความย่ามใจ หลายคนอยู่ภายใต้โซ่ตรวนของความหยิ่งพยอง ยกตัวเองขึ้นเหนือคนอื่น ยกตนข่มท่านเทียบตัวเองกับคนอื่น สิ่งเหล่านี้สามารถเป็นสิ่งที่จะครอบงำและจองจำชีวิตของเราได้ทำให้เราไม่สามารถที่จะมีเสรีภาพอย่างแท้จริง ฉะนั้นในวันนี้ขอให้เป็นวันแห่งการปลดล็อกชีวิตของเราแต่ละคนออกจากพันธนาการที่ผูกติดชีวิตเราเหล่านี้ทั้ง3อย่าง เพื่อชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ดีกว่าและฟรีกว่า Unlock your life นั่นคือสิ่งที่เราศึกษาในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ เอเมน